ทางคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติเนี่ยก็มีการวางแผนอนุมัติว่าจะมีการซื้อวัคซีน 120 ล้านโดสในปีหน้านะครับ ซึ่งใน
ค่ะ
120 ล้านโดสเนี่ยก็มีคนถามกันว่าในส่วนของรายละเอียดเนี่ยจะเอาอะไรเข้ามาบ้าง
อืม
คือ 120 ล้านโดสนะครับก็มีทั้ง mRNA ก็มีรวมถึงไวรัสเวกเตอร์ subunit โปรตีนคือมีทุกประเภท
ค่ะ
มานำเข้ามาในปี 2565 ก็คือปีหน้า แต่ส่วนของปีนี้เองปี 2564 100 ล้านโดส ทางรัฐบาลยัง มุ่งเป้าอยู่นะครับว่าเราจะต้องนำเข้ามาให้ได้ถึง 100 ล้านโดสนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยคือมีความคืบหน้าในเรื่องของโมเดอร์นาเพราะว่าวันที่
อา
23 กรกฎาคมนี้นะครับทางอย.
ค่ะ
ก็จะมีการลงนามทำสัญญากับบริษัทที่เขาเป็นตัวแทนของโมเดอร์นา
อืม
ซึ่งคาดการว่าทำสัญญาไปแล้ววันที่ 23 กรกฎาคมวัคซีนโมเดอร์นาก็จะเข้ามาในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็อาจจะเลยไปถึงไตรมาสแรกของปีหน้าปี 2565 ด้วยนะครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าในส่วนของวัคซีนทางเลือกอย่างโมเดอร์นาเนี่ยนะคะตามกำหนดการเดิมที่มีการเปิดเผยเนี่ยน่าจะมีการลงนามกันได้ในช่วงของเดือนสิงหาคม
ครับ
แต่พอมีล่าสุดออกมาว่าจะเป็นช่วง 23 กรกฎาคมโอ้โหถือว่าเร็วกว่าที่มีการเปิดเผยกันไปก่อนหน้านี้ซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับเรื่องของการนำวัคซีนที่เป็นทางเลือกเข้ามาเป็นอีกหนึ่งความหวังของคนไทยในการที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยนะคะเรื่องราวของวัคซีนยังมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็ยังคงมีการพูดถึงกันในวงกว้างเลยทีเดียวนั่นก็คือกรณีของการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อกัน
อืม
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะคะหลังจากที่ทางคณะกรรมการควบคุมในส่วนของโรคติดต่อแห่งชาติมีมติให้มีการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อกันได้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะช่วงบ่ายทางคุณหมอยงผู้วรวรรณซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลยค่ะถึงเรื่องของความจำเป็นประสิทธิภาพประสิทธิผลที่จะได้รับจากการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อกันเนี่ยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยก็มีการเผยแพร่ข่าวโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ค่ะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคำสั่งให้กลับไปทบทวนแนวทางเรื่องนี้ใหม่
ครับ ครับ อืม
ขณะที่นะคะในส่วนของการทบทวนเรื่องของการ ใช้วัคซีนสลับยี่ห้อกันเนี่ยรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ามีคำเตือนออกมาจากทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยแหละค่ะก็เลยมีการอ้างคำพูดของนายกรัฐมนตรีนะคะในการรายงานข่าวในโลกสังคมออนไลน์พอมีการประโคมข่าวออกไปแบบนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนก็แบบอ้าวแล้วจะยังไงดีนะคะท่านนายกมีคำสั่ง
แล้วมีบางส่วนที่ฉีดไปแล้วเมื่อวานด้วยนะครับ
โอ้แล้วนายกมาสั่งชะลอแบบนี้เนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีต้องออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าข่าวที่ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนั้นไม่เป็นความจริงนะคะทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนายอนุชาบูรพชัยศรีท่านก็บอกนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่มีนโยบายระงับการใช้วัคซีนผสมสูตรค่ะเพียงแค่บอกว่าขอให้ทุกฝ่ายรับฟังความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในกรณีวัคซีนสลับสูตรหรือว่าผสมสูตรเพื่อนำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วย
อืม
พร้อมย้ำนะคะว่าสิ่งสำคัญในช่วงเวลานี้ก็คือการเร่งฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดค่ะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีสายพันธุ์เดลต้ามีการระบาดอย่างรุนแรงแล้วก็ติดต่อกันได้ง่าย ซึ่งวัคซีนทุกชนิดนะคะสามารถลดความรุนแรงและลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตส่วนการวิจัยในไทยค่ะก็เป็นอีกแนวทางในการแก้ปัญหาซึ่งก็แสดงถึงความพยายามของทางคณะแพทย์ไทยที่ไม่หยุดคิดไม่ยอมแพ้กับปัญหาครั้งนี้ก็พยายามที่จะเอาชนะกับสายพันธุ์เดลต้าซึ่งก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางที่ดีที่สุดและทำอย่างเป็นระบบและคาดหวังนะคะว่าจะประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับน่าเชื่อถือแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในที่สุดด้วย โดยรัฐบาลค่ะเปิดกว้างและส่งเสริมให้มีการแสวงหาทางในการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสิ่งสำคัญเลยก็คือรัฐบาลนั้นจะต้องให้ความรู้อย่างรอบด้านแก่ประชาชนค่ะ
มาดูรายละเอียดนะครับสำหรับการใช้วัคซีนผสมสูตรนะครับคือมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมที่สำคัญก็คือทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยนะครับโดยหัวหน้านักวิทยาศาสตร์เขาได้ให้ข้อสังเกตไว้นะครับว่าประชาชนเนี่ยไม่ควรตัดสินใจเองในเรื่องนี้แต่ควรเป็นการตัดสินใจของหน่วยงานของรัฐด้านสาธารณสุขบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ทั้งในส่วนของภูมิคุ้มกันและความปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณานะครับเช่นเดียวกับทางนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้สั่งระงับเรื่องดังกล่าวนะครับเพียงแต่มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการประชุมท่านนายกเนี่ยก็จะนำเรื่องสำคัญต่างๆมาพูดคุยก่อน ขณะที่ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็บอกว่าจากประกาศขององค์การอนามัยโลกซึ่งมีข้อความค่อนข้างยาวนะครับการตัดข้อความช่วงใดช่วงหนึ่งมาแล้วก็แปลความเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ในภาพรวมองค์การอนามัยโลกเนี่ยเห็นว่าถ้าหน่วยงานด้านสาธารณสุขของแต่ละประเทศมีข้อมูลวิชาการในเรื่องของการทดลองหรือว่าการเลือกใช้วัคซีนก็สามารถดำเนินการได้นะครับขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ของแต่ละประเทศไม่ได้บอกว่าอันตรายหรือว่าห้ามทำนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีการประชุมของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติค่ะที่ประชุมวันนี้ค่ะผ่านความเห็นชอบในการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนในปี 2565 จำนวน 120 ล้านโดสนะคะโดยทางนายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยบอกค่ะว่าจะมีการให้จัดหาวัคซีนทั้งที่เป็นชนิด mRNA ไวรัสเวกเตอร์ ซับยูนิตโปรตีนหรือว่าโนวาแวคของสหรัฐและรูปแบบอื่นๆด้วยโดยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเนี่ยนะคะก็คือต้องเป็นวัคซีนที่ตอบสนองต่อการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสเพื่อให้วัคซีนนั้นมีเพียงพอสำหรับการฉีดให้กับกลุ่มประชาชนผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงการจัดสรรวัคซีนและสำหรับการฉีดให้กับกลุ่มผู้ที่ต้องการกระตุ้นภูมิในปีต่อๆไปด้วยและจัดหาเป็นวัคซีนสำรองค่ะสำหรับการระบาดในอนาคต ขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีมติให้กรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติเร่งจัดหาวัคซีนสนับสนุนในปีนี้ให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ก็คือ100ล้านโดสค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเห็นชอบหลักการร่างประกาศการพิจารณากำหนดสัดส่วนการส่งออกวัคซีนนอกราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวโดยให้ทางกรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติพิจารณาผลกระทบอย่างรอบด้านและให้ดำเนินการเจรจาอย่างเต็มที่กับผู้ผลิตวัคซีนให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมกับสถานการณ์การระบาดของโรคในประเทศค่ะซึ่งข้อตกลงของสัดส่วนก็จะอยู่ที่1 ใน 3 ของการผลิตในแต่ละช่วงเวลาแต่ทั้งหมดนะคะก็ขอให้พิจารณาแล้วก็หารือพูดคุยกับบริษัทผู้ผลิตก่อนจึงจะทำออกมาเป็นประกาศและส่งให้คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติพิจารณาอีกครั้งค่ะ